สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องที่นำเสนอเหตุการณ์บ้านเมืองและความเคลื่อนไหวของการเมืองไทย ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆครับ
ศึกน้ำเงินชนส้ม เดิมพันสุดท้ายบนกระดานอำนาจ กับคำประกาศกร้าว มีเราไม่มีเขาของพรรคประชาชน เปิดฉากสมรภูมิการเมืองไทยที่กำลังระอุถึงขีดสุด เมื่อความชัดเจนกลายเป็นอาวุธสำคัญในการเชื่อเฉือนคะแนนเสียง ท่ามกลางบรรยากาศปลายปีที่หมอช้างได้ออกมาพยากรณ์ถึงดวงชะตาของสองราศีที่จะมีโชคใหญ่ส่งท้ายปี แต่ในแวดวงการเมืองไทยดูเหมือนโชคจะไม่ใช่คำตอบเพียงอย่างเดียว เมื่อเท้งณัฐพงษ์หัวหน้าพรรคประชาชน ออกมาประกาศตัดขาดพรรคสีน้ำเงินอย่างเป็นทางการ ยืนชัด มีน้ำเงินไม่มีส้ม หากภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลพรรคประชาชน พร้อมนั่งทำหน้าที่ฝ่ายค้านทันที นี่ไม่ใช่แค่การหาเสียง แต่คือการประกาศสงครามเชิงอุดมการณ์ที่เดิมพันด้วยอนาคตของประเทศ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์วิเคราะห์เจาะลึกสถานการณ์การเมืองไทย ในวันที่ลมเปลี่ยนทิศและขั้วอำนาจกำลังถูกจัดระเบียบใหม่ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงประเด็นร้อนที่ทำเอาคอการเมืองต้องขยี้ตา เมื่อแกนนำพรรคประชาชนทั้งเท้งณัฐพงษ์ไหมสิริกัญญา และวีรยุทธ์กาญจนชูฉัตรออกมาสื่อสารตรงถึงประชาชนผ่านรายการ The Politics ถึงจุดยืนที่แข็งกร้าวที่สุดเท่าที่เคยมีมาท่ามกลางบรรยากาศการทำนายดวงเมืองที่ทางหมอช้างได้ระบุว่าจะมีเรื่องมงคลและพลังดวงที่พุ่งแรง แต่สำหรับพรรคประชาชน พลังนั้นอาจต้องแลกมาด้วยการต่อสู้ที่โดดเดี่ยวแต่สง่างาม พวกเขาพรรณนาถึงความรู้สึกที่เจ็บลึกจากการถูกตราหน้าว่าเป็นฝ่ายค้ำและความผิดหวังจากข้อตกลง MOU ที่ถูกฉีกทิ้งด้วยมือของผู้ร่วมลงนามเอง วันนี้เราจะไปดูว่าทำไมความสัมพันธ์ระหว่างส้มกับน้ำเงิน ถึงมาถึงจุดที่ต่อไม่ติด และโจทย์สำคัญที่ว่าไม่อยากให้ประเทศตกเหวนั้น มีความลึกซึ้งอย่างไรในสายตาของคนพรรคประชาชน จากการสัมภาษณ์ล่าสุดที่กลายเป็นไวรัลทางการเมือง หัวใจสำคัญที่นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสื่อสารออกมาคือ สมการทางการเมืองที่ไม่วันบรรจบกัน เขาตั้งคำถามที่แหลมคมไปยังผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งว่า ในเมื่อกลุ่มอำนาจเดิมพยายามรวมหัวกัน เพื่อสกัดกั้นไม่ให้รัฐบาลพรรคประชาชนเกิดขึ้น ประชาชนจะเลือกยืนอยู่ฝั่งไหน ระหว่างรัฐบาลที่นำโดยพรรคประชาชน หรือรัฐบาลที่นำโดยพรรคภูมิใจไทย นี่คือจุดตัดที่ชัดเจนที่สุด ซึ่งจะกำหนดทิศทางของประเทศในอีกหลายปีข้างหน้า นายณัฐพงษ์ย้ำว่าโจทย์ใหญ่ของพรรคคือการฉุดรั้งประเทศไม่ให้ดิ่งลงสู่ก้นเหวจากปัญหาเรื้อรัง ทั้งเรื่องทุนสีเทา ขบวนการสแกมเมอร์ และการใช้เงินทอนเพื่อทุจริตซื้อเสียง ซึ่งพรรคเห็นว่ามีคนบางกลุ่มไปยึดโยงกับสิ่งเหล่านี้อย่างเหนียวแน่น ดังนั้นหากผลการเลือกตั้งออกมาว่าพรรคภูมิใจไทยได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล พรรคประชาชนก็พร้อมจะไปทำหน้าที่ฝ่ายค้าน เพื่อตรวจสอบและฉุดรั้งแก๊งก๊วนที่นำประเทศตกเหวอย่างเต็มที่ ในขณะที่ไหมสิริกัญญา แคนดิเดตนายกหญิงเพียงหนึ่งเดียวของพรรคได้แสดงความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา ถึงคำสบประมาทของนายอนุทินชาญวีรกูล ที่ใช้คำเรียกพรรคประชาชนว่าเป็นฝ่ายค้ำซึ่งเป็นคำเดียวกับที่พรรคเพื่อไทยเคยใช้โจมตีมาก่อนหน้านี้ เธอระบุว่าความรู้สึกมันจี๊ด เพราะนี่คือการถูกหักหลังซ้ำจากคนที่เคยเซ็น MOU ร่วมกัน แต่กลับเป็นคนฉีกมันด้วยมือตัวเอง การแข่งขันครั้งหน้าจึงจะเป็นการสู้แบบใส่ไม่ยั้ง ไม่มีคำว่าเกรงใจ และไม่มีภาพของการเป็นพรรคนั่งสำรองเพื่อรอร่วมรัฐบาลอีกต่อไป พรรคประชาชนต้องการเสียงมากพอที่จะกำกับทิศทางพรรคร่วมรัฐบาลได้เอง โดยไม่ต้องง้อใคร หากมีเสียงข้างมากเพียงพอ ซึ่งนั่นหมายถึงการตั้งเป้าเป็นอันดับหนึ่งแบบทิ้งห่าง เพื่อนำความเปลี่ยนแปลงมาสู่ประเทศอย่างแท้จริง โดยไม่อยู่ภายใต้เงื่อนไขของกลุ่มอำนาจเก่า สรุปใจความสำคัญจากการเคลื่อนไหวครั้งนี้ เราได้เห็นการปิดสวิตช์ความสัมพันธ์ระหว่างพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยอย่างถาวร พรรคประชาชนเลือกที่จะใช้ความชัดเจนเป็นจุดขาย โดยยอมรับความเสี่ยงที่จะต้องเป็นฝ่ายค้าน หากไม่ชนะแลนด์สไลด์ ดีกว่าการยอมประนีประนอมกับกลุ่มอำนาจที่เขาเชื่อว่าเป็นต้นเหตุของปัญหาประเทศ การเคลื่อนไหวครั้งนี้ ถือเป็นการตอกย้ำว่าการเลือกตั้งครั้งหน้า คือการเลือกระหว่างสองขั้วอุดมการณ์ที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง คือขั้วน้ำเงินที่เน้นการประนีประนอม และการใช้อำนาจแบบเดิม กับขั้วส้มที่ประกาศจะรื้อถอนโครงสร้างทุนเทาและระบบอุปถัมภ์ การประกาศตัวเป็นฝ่ายค้านล่วงหน้าหากต้องร่วมงานกับภูมิใจไทย ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการประกาศความซื่อสัตย์ต่อจุดยืนของตนเอง เป็นการส่งสัญญาณไปถึงประชาชนว่า เราชัดเจนขนาดนี้ แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเลือกเราเพื่อเปลี่ยนประเทศหรือยัง นับเป็นกุศโลบายทางการเมืองที่ทรงพลัง และน่าจับตามองอย่างยิ่ง ในสมรภูมิการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงนี้ ฮือฮาไปทั้งสังเวียนการเมืองไทย เมื่อขุนพลฝีปากกล้าอย่างวิโรจน์ ลักขณาอดิศรประกาศลงสมัครสสบัญชีรายชื่อในลำดับที่ 100 ซึ่งใครก็รู้ว่าโอกาสได้กลับเข้าสภานั้นริบหรี่เพียงใด นี่คือการปิดฉากชีวิตในสภา หรือคือการเดิมพันครั้งสำคัญ เพื่อส่งไม้ต่อให้คนรุ่นใหม่กันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหัวใจของชายที่บอกว่าตำแหน่งมีไว้ทำหน้าที่ แต่อำนาจมีไว้เพื่อรับผิดชอบ อะไรคือเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจที่ดูเหมือนจะขัดใจแฟนคลับ แต่กลับซ่อนอุดมการณ์อันลุ่มลึกที่ว่า การเมืองไม่ใช่เรื่องของการได้เป็นอะไร แต่คือการได้ทำอะไรเพื่อให้ประเทศนี้ดีขึ้น มาร่วมหาคำตอบว่าเหตุใดอันดับที่ 100 ถึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการทำงานแบบเต็มร้อย ที่จะสั่นสะเทือนสนามเลือกตั้งครั้งนี้ไปพร้อมกัน ท่ามกลางพายุการเมืองที่โหมกระหน่ำและการช่วงชิงอำนาจเพื่อความอยู่รอด หลายคนอาจมองว่าการเมืองคือเกมของเก้าอี้ดนตรีที่ใครลุกช้าคนนั้นเสียเปรียบ แต่ในมุมมองของนักการเมืองที่ชื่อวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเขากลับเลือกที่จะลุกจากเก้าอี้ในวันที่สปอตไลท์ยังคงสาดส่องอย่างเจิดจ้า ตลอดเส้นทางการทำงานกว่า 5 ปี 5 เดือน 7 วัน ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร วิโรจน์พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เขาไม่ได้ยึดติดกับหัวโขนหรืออำนาจวาสนา ความสวยงามของเรื่องราวนี้ไม่ได้อยู่ที่ความสำเร็จในเชิงตำแหน่ง แต่อยู่ที่ความอ่อนน้อมถ่อมตน และการให้เกียรติประชาชนเสมอมา ซึ่งเป็นหลักการที่เขาย้ำเตือนตัวเองอยู่ทุกลมหายใจ การตัดสินใจไปอยู่ในลำดับสุดท้ายของบัญชีรายชื่อ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือความตั้งใจที่จะพิสูจน์ว่า วิโรจน์ยังคงเป็นวิโรจน์คนเดิมที่ไม่เคยลืมตัว ไม่เคยหลงไหลในอำนาจ เขาเข้าใจดีว่าในฐานะนักการเมืองย่อมมีทั้งคนรักและคนชัง แต่สิ่งหนึ่งที่เขายึดมั่นคือ การครองตนให้สะอาดปราศจากการทุจริตคอร์รัปชันเพื่อให้คนที่ไม่ชอบเขาไม่สามารถโจมตีเขาในเรื่องความซื่อสัตย์ได้ นี่คือการเดินทางของชายที่เริ่มต้นจากการเป็นผู้สมัครลำดับที่ 33 ในยุคอนาคตใหม่ ที่แทบไม่มีโอกาสเข้าสภา แต่เมื่อได้รับโอกาส เขากลับทำหน้าที่นั้นอย่างสุดความสามารถ จนกลายเป็นหนึ่งในดาวสภาที่โดดเด่นที่สุดยุคหนึ่ง วันนี้เขาจึงพร้อมที่จะกลับไปสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง ในฐานะผู้สนับสนุนที่พร้อมจะปิดทองหลังพระ เพื่อให้องค์กรและคนรุ่นใหม่ได้เติบโตอย่างยั่งยืน หากจะย้อนมองภาพให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เราจะเห็นว่าวิโรจน์คือมือปราบช่องว่างของพรรคอย่างแท้จริง ทุกครั้งที่พรรคเผชิญกับภารกิจที่ยากลำบาก เสี่ยงภัย หรือหาคนอาสาได้ยาก ชื่อของวิโรจน์จะปรากฏขึ้น พร้อมกับรอยยิ้ม และการรับอาสาอย่างไม่อิดออด จำได้ไหมครับ ในวันที่พรรคต้องการใครสักคนลงชิงตำแหน่งผู้ว่ากทม ทั้งที่รู้ว่าโอกาสริบหรี่เพียงใด เขากลับใช้เวลาตัดสินใจเพียง 2 นาที เพื่อตอบรับคำท้าทายนั้น เพราะเขาเชื่อว่ามันคือโอกาสในการนำเสนอนโยบายต่อสาธารณะ หรือแม้แต่ในยามที่พี่น้องชาวเชียงรายทุกข์ยากจากวิกฤตโคลนถล่ม วิโรจน์คือคนที่ทิ้งความสะดวกสบาย ไปนอนกลางดินกินกลางทราย เพื่อวางระบบอาสาสมัครฟื้นฟูบ้านเรือนประชาชน นานนับเดือน ในการทำงานนิติบัญญัติ เขาสร้างผลงานที่ประจักษ์ชัด จากการเป็นประธานกรรมาธิการทหาร ที่สามารถทำงานร่วมกับกองทัพได้อย่างราบรื่นบนหลักการที่มั่นคง โดยไม่เคยแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตน และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เขาก็เป็นคนขอสละตำแหน่งเอง เพื่อเปิดทางให้สสท่านอื่น ได้เรียนรู้และเติบโต สิ่งนี้สะท้อนชัดว่าสำหรับเขาตำแหน่งไม่ใช่สมบัติส่วนตัว ล่าสุดกับการเบนเข็มมาปราบปรามเครือข่ายสแกมเมอร์และการฟอกเงิน ซึ่งเป็นภัยความมั่นคงที่กัดกินสังคมไทย ทั้งหมดนี้คือการยืนยันว่างานของพรรคไม่ได้มีเพียงแก่การนั่งในห้องประชุมสภาเท่านั้น แต่ยังมีงานมวลชน งานนโยบาย และงานสร้างสถาบันทางการเมืองที่ต้องใช้คนที่มีความเสียสละอย่างสูง การเลือกไปอยู่ในลำดับที่ 100 จึงไม่ใช่การถอยหลังลงคลอง แต่คือการตะโกนบอกสังคมว่า ผมยังอยู่กับพรรคและยังทุ่มเทเต็มร้อยเหมือนเดิม วิโรจน์เลือกที่จะเป็นเสาหลักที่คอยอุดช่องโหว่มากกว่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่บดบังแสงแดดของคนรุ่นใหม่ เขากล่าวไว้อย่างน่าสนใจว่า หากคนเก่าไม่ยอมลุก คนใหม่ย่อมไม่วันได้นั่ง และสถาบันการเมืองจะเติบโตไม่ได้เลย ถ้าเราไม่รู้จักการผลัดใบ แม้ลึกๆ เขาจะยังอยากเป็นสสแต่ความปรารถนาที่จะเห็นประเทศดีขึ้น และความสุขในการบุกเบิกงานใหม่ๆ นั้น มีมากกว่าความยึดติดในเก้าอี้ สุดท้ายนี้การตัดสินใจครั้งนี้คือภาพสะท้อนของนักการเมืองที่ก้าวข้ามผ่านคำว่าตัวเลข ไปสู่ตัวตนที่แท้จริง วิโรจน์ ลักขณาอดิศรกำลังทบทวนให้เราเห็นว่า นักการเมืองที่พึงประสงค์ ไม่ใช่คนที่ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เป็นสสแต่คือคนที่สามารถตอบตัวเองได้ชัดเจนว่า เป็นแล้วจะทำอะไรให้ประชาชน และแม้ในวันที่ไม่ได้มีตำแหน่งนำหน้าชื่อ เขาก็ยังเชื่อมั่นในการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เพื่อกลับมาช่วยงานพรรคในมิติที่ลึกและแข็งแรงกว่าเดิม สุดท้ายนี้การไปอยู่ในลำดับที่ 100 คือการเดิมพันที่ส่งเสียงไปยังประชาชนทุกคนว่า หากคุณยังอยากเห็นนักการเมืองสไตล์วิโรจน์ที่อภิปรายอย่างดุดัน และกล้าชนกับความไม่ถูกต้องในสภา ทางเดียวที่จะเป็นไปได้ คือการเลือกพรรคประชาชนให้ถล่มทลาย เพื่อให้คะแนนเสียงบัญชีรายชื่อ ไหลไปถึงลำดับที่ 100 มันคือการพิสูจน์ใจทั้งตัวนักการเมือง และตัวผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งว่า เราจะร่วมกันสร้างการเมืองรูปแบบใหม่ ที่ยึดโยงกับผลประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าตัวบุคคลได้จริงหรือไม่ เพราะสำหรับวิโรจน์แล้ว การเมืองคือการเดินทางไกลที่ไม่มีวันสิ้นสุด และเขาก็พร้อมจะเดินต่อไป ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทใดก็ตาม